ใบใหญ่อันไหนแพงสุด
กระเป๋าจักสาน
เอาดีๆ
ปิก จริงๆปิกนิกไหวเหวยโอท็อปบ้านเรามีนะ
แม่เอาดีๆเยอะ
เธอบูลลี่งานจักสานโอท็อปของบ้านเราแจ็คกี้
แม่ นี่ก็แพงสุดหรอ
ถ้าในตู้นี้นะคะถ้าณณในตอนนี้ในตู้นี้นะคะ
ทำไมจะคิดจะทำไมอ่ะทำไมอ่ะแม่เอาดีๆ
ใบนี้ก็คือเป็น limited edition นะคะคือ limited edition เนี่ยคือกล่องเนี่ยมันจะมีความพิเศษเดี๋ยวพี่เอาให้ดูกล่องมันจะเป็นสีน้ำเงินถ้าเป็นสีน้ำเงินคือ
ค่ะ น้ำเงิน
limited edition เข้าใจ
ซึ่งเห็นถ้าเปิด
ใช่ใช่ ใบนี้พี่ได้มาสองล้านสี่ มีช่วงที่คน มีช่วงที่คนก็ซื้อก็สองล้านห้าสองล้านหกก็มีนะ
เมื่อกี้ฉันมองข้าม
น่ะ
มากเลยอ่ะ
เธอบูลลี่งานโอท็อป
มิวกี้อ๋อไม่พาเว้ยจริงด้วยไม่พาทำบุญ
ไหว้พระทำบุญ เห็นไหมแล้วเวลาเราเดินนะแจ็คกี้ต้องยกให้เพื่อนเห็นว่าดีจ้า
วันนี้จ้าโอโอเค
เข้าใจยังเพื่อนจะได้รู้เราอย่าเราอย่าเหน็บเราอย่าแอบ
อ๋อ สายยาวมีไม่ต้องใช้
เหวี่ยง เหวี่ยงให้มันสดเหวี่ยงให้มันสดให้โลกมันรู้เอ
เออไป เลิศ เออเออใครนะคะที่ดูรายการพังตู้นะคะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด
อ
subscribe นะคะที่ช่อง One Playground หรือว่าจะดูรายการอื่นก็ได้ที่ตรงนี้เลย